ขณะที่ Hilux Revo นั้นเพิ่งมาในเชนสดๆร้อนๆและกำลังเป็นกระแสอยู่นั้น Mazda ใจสู้ครับ เอา BT-50 รุ่นปรับอุปกรณ์มาสู้ แต่คราวนี้หลายคนก็อยากรู้ว่ามันมีจุดต่างอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเทียบให้ฟังกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกกันก่อนเลย เพราะว่ากระจังหน้างวดนี้ก็จะทำเป็นแบบสีดำที่ดูดุดันยิ่งขึ้น และแน่นอนว่าเส้นสายต่างๆนั้นจะยังคงเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนสีตาม character แค่นั้นเลย และถ้าก้มไปที่กันชนหน้าส่วนล่างสุดจะพบว่าตรงบริเวณชายล่างและช่องใส่ป้ายทะเบียน จะพบส่วนที่เป็นกาดกันชนหน้ายื่นออกมา และทำลวดลายให้ดูแข็งแกร่งขึ้น และนั่นนะครับเป็นจุดเด่นของการปรับอุปกรณ์ครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการตกแต่งอยู่หลายส่วนด้วยกัน และจะซ่อนไว้ตรงไหนบ้างเดี๋ยวมาติดตามในข้อถัดๆไปครับ จุดต่อมาก็ปรับตามเทรนด์นะครับ กระจกมองข้างกับมือเปิดประตูจะตกแต่งด้วยสีดำเข้ม เพื่อให้เข้ากับ character ที่ดูดุดันยิ่งขึ้น และนั่นนะครับก็จะเป็นจุดเด่นไม่สิเรียกได้เลยว่าจุดบังคับของรถกระบะที่แต่งดุเลยจริงๆ ถึงแม้ว่าราวหลังคานั้นจะให้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่สำหรับ roll bar นั้นเขาเพิ่งให้ในรุ่นนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าในออสเตรเลียนั้นเขาจะนิยมใส่กันมาก เพราะบางส่วนนั้นเขาก็ให้มาจากโรงงาน และคราวนี้ก็จะได้สัมผัสความเท่โดยจะมีการติดตั้งให้เข้ากับรูปกระบะมากขึ้น ส่วนบริเวณล้อนั้นถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าตัวโป่งล้อนั้นก็จะยื่นออกมาแถมตกแต่งด้วยสีดำอีกด้วย ใช่ครับ เขามีการเสริมคิ้วขอบล้อให้มันดูหนาขึ้นเพิ่มเข้ามา และแน่นอนว่าก็จะทำให้ตัวรถนั้นดูดุดันยิ่งขึ้น พร้อมกับล้ออัลลอยที่จะมีการลมสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว เพื่อให้เข้ากับ character ของรถที่เน้นแต่งดุจริงๆ สำหรับสีตัวรถนั้นก็จะมีการเพิ่มสี Rock Grey เพิ่มเข้ามา ซึ่งจะเป็นการผสมผสานระหว่างสีเทาและสีน้ำเงิน และด้วยเหตุนี้สีน้ำเงินดั้งเดิมก็จะถูกตัดออกไป เช่นเดียวกับสีแดงและสีเงิน และแน่นอนว่า Mazda นั้นไม่เคยพลาดที่จะเอาสีสันสดใสมาใส่ แต่ในเมื่อกระบะยอดขายไม่ดีนั้น ก็เลยต้องมีการ play safe สักเล็กน้อยนั่นเอง สำหรับภายในห้องโดยสารจะมีการเปลี่ยนใหญ่ๆเลยนั่นก็คือโทนสีภายในก็จะมาพร้อมกับสีดำตัดสีเบจที่ทำให้ดูแปลกตากว่าค่ายอื่นๆยิ่งขึ้น แม้กระทั่ง Isuzu ผู้ที่เป็นพันธมิตรเอง ซึ่งแน่นอนว่าจะเปลี่ยนทั้งแผงแดชบอร์ดและเบาะนั่งอีกด้วย ออปชั่นต่อมาเป็นของใหม่จาก Isuzu D-Max ที่เพิ่งปรับอุปกรณ์ไปเมื่อปีที่แล้ว นั่นก็คือแป้นเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย Paddle Shift ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่า Shift ผ่านเกียร์นั้นอาจจะไม่มัน ก็จะมีแป้นไว้ตบเล่นๆ หรือว่าใช้งานจริงจังก็ย่อมได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกับ Isuzu D-Max เลย นั่นก็คือ Rough Terrain หลักการทำงานไม่มีอะไรครับ กดปุ่มปุ๊บ ระบบก็จะคอยจัดการให้สามารถเดินทางบนผิวขรุขระมากๆ ให้ราบเรียบขึ้นได้นั่นเอง พร้อมกับติดตั้ง Diff Lock มาให้ เป็นการเสริมทางเลือกในการลุยให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าจะให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง มาถึงจุดสำคัญเลย นั่นก็คือระบบความปลอดภัยนั้นทาง Mazda เขาไม่เรียกว่า เอ ดี เอ เอส และก็ไม่เรียกว่า iActive Sense ด้วย ซึ่งออปชันนั้นจะเหมือนกับ D-Max เลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ สามารถเตือนขณะข้ามแยกได้ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทำงานทุกย่านความเร็ว ระบบเตือนและช่วยให้รถกลับเข้าเลน ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบป้องกันรถชนกำแพง เรียกได้เลยว่าแม้ว่าจะไม่มีชื่อแต่ฟังก์ชันนั้นครบ สำหรับรุ่นย่อยนั้นก็จะมีการเพิ่มรุ่น สามจุดศูนย์ เอส ในรุ่น Freestyle Cab ซึ่งจะมีการใส่เครื่องใหญ่มาให้ และต้องแลกไปด้วยรุ่นย่อยอีกนานับประการ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นกระบะตอนเดียวที่แน่นอนว่าเป็นรุ่นเดียวที่ใช้แผงแดชบอร์ดจาก D-Max แถมมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีกด้วย และเรียกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่หายากสุดๆเหมือนกัน และแน่นอนว่าในเวอร์ชั่นตัวเตี้ยนั้น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Cab หรือรุ่นสี่ประตูที่จะมีตำนานหัวเตียงก็หายไปด้วย ส่วนเกียร์ออโต้นั้นในรุ่น Hi-Racer ก็จะมีการติดตั้งมาให้แทบทุกรุ่น ซึ่งจะเป็นทางเลือกเสริม แต่มาในเวลานี้ถ้าไม่ใช่รุ่น Freestyle Cab ถ้าไม่ใช่เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี อดนะครับ เพราะว่างวดนี้เขากักมาให้เพียงแค่ไม่กี่รุ่นเท่านั้น เรียกได้ว่าตัดยับไม่แพ้นิสสันนาวาร่าและ Ford Ranger อ้าว แล้วเหลือกี่รุ่นน่ะ เดี๋ยวจะมาเฉลยกันในภายหลังครับ ขุมพลังทั้งสองรุ่นยังคงเหมือนเดิมครับ ทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่เฉพาะเกียร์ธรรมดา และขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น ถ้าเกิดอยากได้เครื่องยนต์แบบ Full Option จะมาพร้อมกับเครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะในรุ่นเริ่มต้น กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะในรุ่นที่เหลือ มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลัง และขับเคลื่อนสี่ล้อเพียงรุ่นเดียวเท่านั้น จากการหันรุ่นย่อยไปมา ราคาก็จะมีดังต่อไปนี้ เรียกได้เลยว่าเพิ่มทางเลือกแค่รุ่นเดียวเท่านั้น แต่ก็ต้องเสียรุ่นย่อยไปอีกเกือบ สิบ รุ่น ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปดูที่ที่งานมอเตอร์โชว์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายน ที่ Impact เมืองทองธานี หรือจะเป็นที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันในภายหลังครับ